สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊ป่องคนเดิมนะคะ เสียงดังฟังชัดค่ะ รายการซ้อสั่งลุยนะคะ สำหรับปีนี้นะคะทาง Honda ได้จัดแข่งรุ่น Thailand Dream Cup หรือเราเรียกกันสั้นๆว่า ที ดี ซี ปี สองพันสิบหก นะคะ ปีนี้ทาง Honda ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งรุ่นนะคะ นอกเหนือจากรุ่น ซี บี อาร์ สามร้อย อาร์ แล้วนะคะ มีเพิ่มอีกหนึ่งรุ่นคือ MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี ค่ะ และทางพรนุภาพมอเตอร์ไบค์ก็ได้ทำการ แข่งขันด้วยเหมือนกันนะคะ ในรุ่นนี้คือ MSX หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทางพรนุภาพมอเตอร์ไบค์ได้เตรียมความพร้อมทั้งนักแข่งทีมแข่งช่างเครื่อง หรือพี่เลี้ยงหรือความพร้อมอะไรทุกอย่างเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปตามดูกันเลยค่ะว่าพรนุภาพมอเตอร์ไบค์จะพร้อมขนาดไหนค่ะ เจ๊ป่องจะถามกับเฮียต้อยและซอลีนะคะ ว่ารุ่นนี้ได้มีการ สนับสนุนลงแข่งหรือเปล่า ใช่ไหมคะ
ครับ
ลงไหมคะ
ปีนี้ก็ เอ พี Honda เองก็เพิ่มรุ่นการแข่งขันมาอีกหนึ่งรุ่นเป็น MSX หนึ่งสองห้า
อ่า
ผมเองก็ได้ ตั้งทีมงาน ชุดเดิมเพิ่มรถแข่งขันมาอีกหนึ่งคันนะครับก็ลงทำการ modify ก็คาดว่าก็คงเป็นอะไรที่ใหม่ขึ้นเพราะเราเองก็ไม่เคยทำนะครับแล้วก็ Honda เองก็เพิ่งจะเริ่ม จัดรุ่นนี้มาเป็นครั้งแรก แล้วก็ตั้งทีมงานขึ้นมาแข่งอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ตั้งเป้าเหมือนเดิมครับหวังว่าอยู่ในหนึ่งในห้าของ โพเดียม นะครับแต่รถรุ่นนี้ค่อนข้างจะ โดยความรู้สึกว่าผมเองว่ามันเป็นรถคล้ายๆไม่แรงเท่าสามร้อย
สมรรถภาพ
รถตลาด
นะครับแต่ว่าน่าจะโฉบเฉี่ยวแล้วก็ เข้าโค้งสั้นๆเป็นกึ่งรถ
เป็นรถอะไรคะ เป็นรถเล็ก
สปอร์ต กึ่งสปอร์ตครับ
มันเป็น Naked Sport ตัวเล็ก
นะครับ
เป็น Naked Sport ตัวเล็กนะคะ เป็นรถตลาดค่ะ
ครับ เราคิดว่าการ
เป็นรถที่นิยมมากอะค่ะสำหรับรุ่นนี้
ล้อจะใหญ่กับ
ล้อใหญ่ใช่
ล้อล้อใหญ่กับตัวเนอะ
ตัวรถใช่ค่ะ
เออ ล้อจะใหญ่กับตัวรถ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าก็จะเป็นรุ่นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนุกนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะ คล่องแคล่วปราดเปรียวเพราะฉะนั้นเราก็หวังว่ารุ่นนี้ก็เป็น ความสนุกสนานอีกรุ่นหนึ่งให้ท่าน ผู้ชมได้สนุกสนานกันนะครับหวังว่าอย่างนั้น
แล้วนักแข่งล่ะคะเฮียต้อย
นักแข่งยังใช้ทีมงานเดิมครับ
งั้นจะมีการปรับปรุงในเรื่อง riding gear ไหมคะ เสื้อผ้าอุปกรณ์อะไรต่างๆ เพราะว่าสภาพเพราะว่าสภาพรถไม่เหมือนกัน รถใหญ่กับรถเล็ก
อันนี้คิดว่าเราจะต้องมีประสบการณ์ในสนามที่หนึ่งก่อน นะครับครั้งแรกแล้วเราก็จะเก็บข้อมูลเพื่อแก้ไขปรับปรุงในสนามต่อไปทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนี้ในการแข่งขันทุกครั้งจะมีการปรับปรุงและพัฒนาไปตลอดนะครับ
รถรุ่น MSX เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นรถที่ยอดนิยมอยู่ในตลาด แล้วก็จะมีน้องๆกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย คือเขาก็จะมีการไปขี่เป็นแนวอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ที่ว่าเด็กๆเขามาขี่เป็นแนวเหมือน
ใช้สตันเหรอ
เป็นพวกสตันเยอะ
อ่าโชว์ผาดโผนผาดโผน
คือขี่ระยะสั้นขี่โชว์ผาดโผนยกหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วตรงเนี้ยจุดมุ่งหมายที่ทาง เอ พี Honda จัดขึ้นมาเนี่ยรุ่นเนี้ยเพื่อจะดึงน้องๆพวกเนี้ยกลับเข้ามาสู่สนาม สนามแข่งเพื่อจะได้
ให้ไปแว้นกันในสนาม
ใช่ค่ะ มันจะได้จริงๆแล้วเพื่อมันก็จะได้ปลอดภัยมากขึ้น
แต่แต่แต่นักแข่งของเฮียรู้สึกจะเหมาะกับรถรุ่น MSX นะ เพราะรุ่น
<laughs> น้องตัว
พอเปรี้ยว
เพราะตัวเล็กพอเหมือนกันเลยอ่ะ
เล็ก ค่ะ ตัวเล็ก
นะ
ครับ
ว่าไม่ซ้อ
ค่ะพี่แต่จริงๆแล้วนักแข่งส่วนใหญ่ก็จะตัวเล็กๆนะคะพี่เหมือนนักแข่งระดับโลกหนูไปเจอมาตัวเล็กนิดเดียว
เออใช่
เพราะว่าเพื่อที่จะลดน้ำหนักในการขี่ค่ะ
เออใช่ใช่เพราะต้องตัวเบา
ใช่ค่ะ เพราะถ้าถ้าตัวใหญ่จะขี่แล้วเอ่อ
ตัวจะหนัก
จะ ค่ะจะ
แล้วอย่างเฮียต้อยขี่โกวิงอ่ะ
อันนี้
<laughs> ผมบิ๊กไบค์ได้ครับ
ขี่หกห้าศูนย์ด้วยนะคะพี่บองเอาเอาพุงทาบพุงทาบถังน้ำมัน
<laughs>
แต่อันนี้ขี่ด้วยความที่ใจรักค่ะ
แล้วปีนี้เฮียต้อยลงแข่งอะไรมั่งคะ
ผมก็ยังลงแข่งในนามของ Big Wing นะครับ ในรุ่น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เหมือนเดิมนะครับ
แต่ส่วนใหญ่การขี่รถเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็นส่วนหนึ่งการทำทีมอะนะคะพี่หมองจริงๆถามว่ามันก็ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาทางทีมช่างเรา
อืมทักษะ
หรือว่าทักษะทุกๆอย่างหรือแม้ตัวพี่ต้อยเองเนี่ยขี่ก็ได้ประสบการณ์กลับมาเพื่อที่จะมาพัฒนาเด็กๆแล้วก็อย่างหลักการที่เราจัดทริปเนี่ยตัวพี่ต้อยเองมีเบสิกในการขี่รถเวลาจัดทริปพาลูกค้าไปก็จะขี่นำเอง
อืม อืม อืม
เหมือนตัวเองก็จะได้ดูแลลูกค้าแล้วก็สอนทักษะไปด้วย
เออใช่ เพราะทุกอย่างเราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเราเองเราถึงจะรู้จุดบอดนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเราก็มาถ่ายทอดให้กับน้องๆเพื่อที่จะเอ่อหมายความว่าเราก็ดูแลลูกค้ากันได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น
ครับ
แล้วเฮียต้อยเคยขี่ MSX ไหมฮะ
ไม่เคยเลยครับรถเล็กกับ ผมคงจะ
คงจะไม่ไปกันเนาะ
ไป
แล้ว ซี บี อาร์ สามร้อยล่ะคะ
<laughs> ยังขี่ครับเลยลองขี่ครับเลยลองขี่ก็
ขี่ไปขี่ทัวริงหลายหลายครั้งอยู่
สนุกดี
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่าใช่ใช่ใช่ทาง Honda เขาจัดทัวริ
ค่ะ
ครับ
งบ่อย
ฮอนด้าเขาก็จัดอยู่ค่ะ
ไปต่างประเทศบ้างไปมาเลเซียไปลาวก็ไปมา
อ่าใช่ใช่ใช่ ไปเพื่อนบ้านเราบ่อย
ใช่ครับ
ค่ะ
ไปเที่ยว ทั้งนี้ทั้งนั้นเองผมเองก็มองว่า การแข่งขันรถ ในจักรยานยนต์นะครับ ทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทพรนุภาพและ Honda มีความมั่นคงน่าเชื่อถือและก็ทำให้รู้สึกว่า รถ นะครับมันมีข้อดีข้อด้อยอยู่ที่เราใช้อย่างถูกต้อง ถ้าเราใช้ไปในทางที่ที่ถูกความปลอดภัยเกิดขึ้นแน่นอนครับ
ท่านผู้ชมช่วงหน้านะคะไปติดตามชม นักแข่งนะคะแล้วก็ช่างนะคะในรุ่น MSX หนึ่งสองห้า ในรายการ Thailand Dream Cup ของทีมพรนุภาพมอเตอร์ไบค์กันค่ะ